สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับ Airbag 2 ลูกนะฮะแล้วก็เบรก ABS นะฮะ ปี 04 ครับคันนี้ สีสันรอบคันสวยงาม 100% แบบนี้นะตรงไหนเป็นตำหนิก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานแบบสีสันสวยๆเงางามแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวพาชมรอบคันช้าๆชัดๆนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะฮะ ล้อแม็กขอบ15นะครับ ยางเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะ รถ service ซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องสารหล่อลื่นต่างๆนะน้ำมันเกียร์นะ สายพาน timing สายพานหน้าเครื่องนะครับคอยจุดระเบิดนะครับหัวเทียนนะ ระบบวาล์วปรับตั้งเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างผม service ให้ชุดใหญ่ใหม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นท่านเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรนะพร้อมใช้งานอย่างเดียวครับ ยาง4เส้นเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปดูดอกนะครับ ดอกยางล้นๆลึกๆแบบนี้นะครับ ใช้กันยาวๆครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ภายในซักฟอกให้ใหม่หมดนะครับ ราคา 68,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับ แพงไปต้องขออภัยนะรถผมไม่ใช่ รถราคาถูกขายตามสภาพนะครับเราเก็บงานซ่อมบำรุง service ชุดใหญ่ให้ก่อนขายนะฮะ ก่อนส่งมอบต่อภาษีให้ครบเต็มปีนะฮะ เอาไปใช้งานได้เลยครับพร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะเดี๋ยวไปดูด้านในครับ ครับผมแผงประตูสวยทุกบานนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับรถไม่ช้ำนะครับ ภายในคอนโซลไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะฮะ อันนี้เบาะคนนั่งนะครับนี่ฮะ รถสะอาดมากเลยนะครับ แผงประตูนะครับสวยงามนะ ครับเบาะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งครับ ฝั่งนี้นะครับ เบาะสวยงามนะฮะ มีขาดนิดๆหน่อยๆนะครับด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับครับ พวงมาลัยไม่มีแตกลายงานะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเบรก ABS นะฮะ แอร์แบ็ก2ลูกนะครับ เบาะคนขับมีตำหนินิดหน่อยนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียอาร์มให้ชุดหุ้มไปด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากหุ้มนะครับเพราะว่าเบาะเดิมมันยังดูดีนะ ยังสวยนะครับ ครับ